สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบสอง ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบสี่ ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบสี่ ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน สี่ ราย ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง เรื่องค่าจ้าง และค่าชดเชยการเลิกจ้าง จำนวน สาม ราย เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพันเก้าสิบเอ็ด บาท
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน